เอเมนสรรเสริญพระเยซูเจ้านะฮะอำนาจสิทธิการแห่งพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้นะเราได้มาพักสงบในผู้เป็นเจ้าในพระคำยามเช้าของพระองค์เอเมน ใน โยฮันหรือยอห์นบทที่แปดข้อที่สิบสองได้บอกว่า ครั้งหนึ่งพระเยซูตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลกผู้ที่ตามเรามาจะมิได้ดำเนินชีวิตในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต และในโยฮันหรือยอห์นบทที่สี่ข้อที่สิบสี่ได้บอกว่า น้ำซึ่งเราจะให้เขาจะกลายเป็นแหล่งกำเนิดแห่งน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นจนเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ เอเมนสรรเสริญขอบคุณพระเยซูเจ้านะฮะ เช้าวันนี้เรามองเห็นนะว่าพระคริสต์ผู้นี้นะฮะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า เมื่อเดิมนั้นพระคำของพระองค์ ก็เป็นอยู่พระคำก็คือตัวของพระเจ้าเอง นะพระคำเป็นอยู่ และก็ได้อยู่กับพระเจ้าและพระคำนั้นก็คือพระเจ้า นะปรากฏในโยฮันหรือยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ ซึ่งพระคำในตรงนี้นะฮะในโยฮันเนี่ยหรือยอห์นเนี่ย ได้กล่าวไว้ในบทที่หนึ่งนะฮะก็คือพระคริสต์นั่นเอง เอเมนพระคริสต์ก็คือพระเจ้า แล้วก็ วันนี้นะฮะพระคริสต์ก็คือพระเจ้าแล้วเราสรรเสริญพระองค์นะนอกจากที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแล้ว พระองค์ก็ยังทรงเป็นมนุษย์ด้วยเอเมน ให้เช้าวันนี้เรามองเห็นนะฮะว่าในหนึ่งทิโมธีหรือหนึ่งทิโมธีเนี่ย ทิโมเตียวเนี่ยนะบทที่สองข้อที่ห้าเนี่ย ได้กล่าวไว้นะฮะว่าพระคริสต์พระเยซูผู้นี้พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ นะครับและพระองค์ก็ ไม่เพียงแค่เป็นพระเจ้าเท่านั้นนะ เอเมนทั้งมนุษย์แท้และพระเจ้าแท้ด้วยนะพระองค์ทรงเป็นมนุษย์ที่แท้จริงด้วย สรรเสริญพระเยซูเจ้าวันนี้ให้เรามองเห็นนะฮะในเช้าวันนี้นะ พระเจ้าทรง เปิดเผยนะให้เรามองเห็นว่าในฐานะมนุษย์เนี่ย พระคริสต์ทรงเป็นผู้เผยพระชนะนะ ซึ่งอยู่ในปรากฏอยู่ในกิจการบทที่สามข้อที่ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสามนะครับเอเมนเพราะว่าบอกว่าเพราะว่าพระคริสต์ผู้นี้เป็นผู้เผยชนะนะครับเป็นผู้เผยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดผู้เผยชนะผู้นี้ก็คือผู้ที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะเสริมสร้างและชี้แนะชี้นำเกี่ยวกับพระเจ้า เอเมนขอบพระคุณพระองค์ฮะแล้วก็ได้บอกกับเราทั้งหลายนะให้เรามองเห็นว่าพระองค์เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้เผยชนะนี้ก็คือผู้ที่มาจากพระเจ้า เอเมนซึ่งพระเจ้าทรงต้องการมาเสริมสร้างเราเอเมนเสริมสร้างชี้แนะเราเกี่ยวกับพระเจ้าเอเมน แล้วก็ สามารถที่จะบอกให้กับเรารู้ว่า ถึงอนาคตของพระองค์ ซึ่งเป็นโครงการของพระองค์ นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำอยู่เอเมนและพระองค์ก็ทำสำเร็จแล้วพระองค์ก็ทรงเป็นผู้เผยชนะของพระเจ้าเอเมนซึ่งปรากฏใน สองพัน ปีที่แล้วพระองค์ก็ลงมาเพื่อเป็นผู้เผยชนะในฐานะมนุษย์พระคริสต์ผู้นี้ก็ทรงเป็นที่ปรึกษาด้วยเอเมน แล้วก็พระองค์ก็เป็น ผู้ที่ ได้เปิดเผยนะฮะพระองค์เองนะว่าพระองค์ก็คือการสำแดงของพระเจ้านะสาวกก็ถามพระองค์ว่าครับ ปรากฏพระบิดาให้ข้าพระองค์ทราบหน่อยนะแต่พระองค์บอกว่าพระบิดาอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหนพระบิดาก็อยู่ที่นั่น เอเมนเพราะพระบิดาอยู่กับเรา นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นนะใน อิสยาห์หรือยัสยาบทที่เก้าข้อที่หกได้ เปิดเผยให้เรามองเห็นนะว่า ซึ่งพระองค์เนี่ยถูกเรียกว่าที่ปรึกษาตรงเนี้ยนะที่ปรึกษามหัศจรรย์พวกเนี้ยนะเราต้องมองเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาของเราอยู่เสมอ เอเมน ซึ่งเมื่อสิ่งใดก็ตามนะที่เราทั้งหลายเนี่ยไม่เข้าใจ หรือสิ่งใดก็ตามที่เราเนี่ยไม่รู้ว่า จะต้องทำอย่างไรนะเราจะต้อง ยึดพระองค์ผู้เป็นที่ปรึกษาของเราเอเมนและพระองค์ผู้เป็นปรึกษานี้ของเรา ในฐานะมนุษย์ พระคริสต์ผู้นี้ก็ทรงเป็นทั้ง อาจารย์ด้วยเอเมน ผมเป็นทุกสิ่งเลยฮะเราก็จำเป็นจะต้องมา ติดต่อกับคำสอนที่ถูกต้องของพระองค์เอเมน ช่วยเหลือเรา ในการที่จะเป็นอาจารย์ของเราเมื่อเราหันสู่คำสอนที่ถูกต้องของพระองค์เที่ยงตรงของพระองค์ หลักความจริงความจริงคาดเอวพระคำที่เต็มไปด้วยความสัตย์จริงของพระองค์เราก็จะพบกับ ประสบการณ์ที่ว่าพระคริสต์ทรงเป็นอาจารย์ ในวันนี้พระองค์ทรงสอนเราด้วยน้ำมันชโลมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการสั่งสอนของน้ำมันชโลมก็ทำให้เราทั้งหลายประสบการณ์กับพระคริสต์ผู้ทรงเป็นผู้นำหน้าเราเอเมน และพระเองพระองค์ผู้นี้พระคริสต์ผู้นี้ทรงนำหน้าเราอยู่เสมอ เอเมน ขอบคุณพระเจ้าถ้าเราอยากจะติดต่อกับพระองค์ ด้วย ใจจริงของเราพระองค์ก็เป็นผู้นำหน้าเรา เอเมนถ้าวันนี้เราเปิดออกต่อพระองค์ ในฐานะพระองค์แล้วพระองค์เป็นมนุษย์ฐานะมนุษย์พระคริสต์ผู้นี้ก็เป็นผู้รับใช้เราด้วย เอเมนแต่ในด้านหนึ่งพระองค์ก็ทรงเป็นเจ้านายขณะที่อีกด้านหนึ่งพระองค์ก็ทรงเป็นผู้รับใช้เรา เอเมน และพระองค์ก็ทรงเป็นเจ้านายของเรา นะ วันนี้พระองค์ก็ทรงเป็นผู้รับใช้ของเราด้วยพระองค์ก็จึงทรงสามารถที่จะเป็นเจ้านายและทั้งผู้รับใช้ของเรา เอเมนขอบคุณพระเจ้าเราก็จะเห็นในเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในอิสยาห์หรือยัสยาห์บทที่สี่สิบสองข้อที่หนึ่งนะในฐานะมนุษย์ พระคริสต์ผู้นี้ทรงเป็นคนกลาง เอเมน ในฮีบรูหรือเฮบรายบทที่แปดข้อที่หกได้กล่าวถึงการที่พระองค์เนี่ยทรงเป็นคนกลาง ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับในแง่หนึ่งเนี่ยพระองค์เนี่ยอยู่ใกล้กับพระเจ้า นะในแง่หนึ่งพระองค์ก็อยู่ไกลจากพระเจ้าด้วยเอเมนและพระเจ้าก็ทรงอยู่ ไกลจากเราอีก แต่ว่าพระคริสต์ผู้นี้ทรงกลายเป็น คนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ สรรเสริญพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ทรง เป็นผู้ที่เจรจากับพระเจ้าในทุกเรื่องเพื่อเรา สรรเสริญพระเยซูเจ้าพระคริสต์ผู้นี้พระองค์ทรงเป็นมนุษย์นะครับเป็นมนุษย์ที่ ทรงเป็นผู้ค้ำประกันเรา ใน บทที่เจ็ดข้อยี่สิบสองได้กล่าวไว้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวของพระองค์เองก็คือผู้ค้ำประกัน เป็นหลักประกันในทุกสิ่ง เอเมน ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเจรจานั้นระหว่างเรากับ พระเจ้ากับเราพระองค์ก็เป็นผู้ค้ำประกัน สิ่งที่อยู่ในสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์ก็คือพระคริสต์พระคริสต์ผู้นี้พระองค์ก็ทรงเป็น ผู้ค้ำประกันและผู้ค้ำประกันตัวของเรา นะครับเป็นผู้ที่ดูแลเป็นผู้ ประทานความรอดให้แก่เรา นะเป็นหลักประกันให้แก่เราในฐานะมนุษย์พระองค์ก็ทรงเป็นทั้งเจ้าบ่าวด้วย เอเมนเพราะปรากฏอยู่ใน โยฮันหรือยอห์นบทที่สามข้อยี่สิบเก้านะพระองค์เป็นเจ้าบ่าวเอเมนแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์นั้นผู้เป็นเจ้าบ่าวนี้เสด็จมารับเจ้าสาวของพระองค์ สรรเสริญพระเยซูเจ้าในวันนี้ เราต้องมองเห็นว่าพระองค์ก็เป็นในด้านหนึ่งในสองโครินธ์หรือโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสองขออภัยข้อบทที่สิบเอ็ดข้อสองฮะพระองค์ก็ทรงเป็นสามีด้วย เอเมนสรรเสริญพระเยซูเจ้าพระคริสต์ก็คือปัจจัยทุกอย่างที่จำเป็นต่อเรา และพระองค์ก็เป็นการรับสุขทั้งปวงของเราด้วยในประสบการณ์ของเราเอเมนในด้านฝ่ายวิญญาณ ในโยฮันหรือยอห์นบทที่แปดข้อสิบสองกล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกและผู้ที่ติดตามพระองค์ก็จะไม่ดำเนินชีวิตในความมืดอีกต่อไปแต่ก็จะมีความสว่างแห่งชีวิตเอเมนพระคริสต์ผู้นี้ยังเป็นทั้งอาหารด้วยเพราะปรากฏอยู่ในโยฮัน หรือยอห์นบทที่หกพระองค์ก็ทรงบอกกับเราว่า พระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิต และถ้าผู้ใดกินพระองค์แล้ว ผมก็บอกว่าผู้นั้นก็จะมีชีวิต เอเมนชีวิตเป็นอยู่เพราะพระองค์นะในข้อที่ห้าสิบเอ็ดข้อห้าสิบเจ็ดบอกว่าตามในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อที่สี่ว่าพระคริสต์ก็ทรงเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณของเรา เอเมนหลังพระองค์ทรงเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณของเราและพระองค์ผู้นี้ในด้าน หนึ่งพระองค์ทรงเป็นตัวของพระเจ้าแล้วเป็นลมปราณของพระเจ้าแล้วพระองค์ก็เข้าสู่สาวกลมปราณของพระองค์ก็เข้าสู่สาวกเราก็เป็นผู้ที่ต้อนรับรับสุขลมปราณของพระองค์นี้เราเพียงแค่หลงเรียกพระองค์เราเพียงแค่แสวงหาพระองค์เปิดออกต่อพระองค์อ่านค้นท่องพูดพระคำร้องเพลงฝ่ายวิญญาณพระองค์ก็จะเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่ในด้านหนึ่งพระองค์เป็นเครื่องนุ่งห่มของเราด้วยเอเมนเพราะว่า ในกาลาเทียหรือกาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเจ็ดได้กล่าวว่าเหตุฉะนั้นเหตุว่าทุกคนที่รับ บัพติศมาเข้าสู่พระคริสต์ก็ได้สวมใส่พระคริสต์เอเมนวันนี้เราได้สวมใส่พระคริสต์ก็คือการสวมใส่เป็นเครื่องนุ่งห่มของเราเป็นความรอดของเราพระคริสต์ผู้นี้ก็อาศัยอยู่ในเราเอเมนและพระองค์ผู้นี้ก็รับ รับสภาพทุกอย่างเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณเป็นสปาโตเป็นการพักสงบของเราที่แท้จริงเป็นความเพียงพอสำหรับเราและเป็นความอุดมสมบูรณ์ของสำหรับเราเราต้องเห็นด้านบวกทุกอย่างของพระองค์ในด้านจักรวาลเป็นการรับสุขของเราขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้ขอให้เราทั้งหลายสามารถมองเห็นว่าพระองค์เป็นทุกสิ่งของเราเป็นทุกอย่างของเราเป็นความอุดมสมบูรณ์อาเมน